วันเสาร์คล้ายๆวันศุกร์เลย คืออย่าลงทุนอย่าทำอะไร การขับรถขับลาเนี่ยให้ระวัง มีสิทธิ์ที่จะถูกแบบอยู่ดีๆจอดอยู่ก็โดนชน อยู่ดีๆไปจอดที่ไหนไม่รู้คนเปิดประตูมาชนเราอะไรแบบนี้เออระวังอารมณ์ ระวังคำพูด ระวังการโมโหของเรา อย่าตัดสินใจหุนหันพลันแล่น โมโหใครอย่าเพิ่งรีบลาออก ไปกลับไปตั้งสติก่อน หยุดตัวเองก่อน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านมนต์มายาชาแนลนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงรายเดือนของผู้ที่เกิดวันเสาร์เดือนตุลานะ เป็นวันสุดท้ายแล้วแหละ วันที่เจ็ด ฉลากสุดท้าย สำหรับที่หก
A few moments later.
เหมือนเดิมนะ การอ่านแบบนี้เป็นการอ่านโดยรวมไม่ได้จำเพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นพิเศษนะ ฟังแล้วก็ ใช้วิจารณญาณ อย่าเชื่ออาจารย์เยอะ ดูหลายๆอาจารย์ก็ได้ <laughs> จะดีไหมเนี่ย พูดเล่นนะ อย่าดูเยอะจริงๆ เลือกเอาสักอัน เดี๋ยวงง แต่ละคนแต่ละศาสตร์ก็ไม่เหมือนกันนะ แต่บางคนชอบดูไง ดูหลายๆอัน สุดท้ายก็พิจารณาเอาเนาะ ประมวลผลเอา หืม วันเสาร์ โห ตายละ ไม่ได้แกล้งนะเนี่ย ใครเกิดวันเสาร์ ศุกร์กับเสาร์เนี่ยเหนื่อยหน่อยนะ ตุลาอาจารย์จะบอกให้ แต่ว่าไม่ต้องท้อแท้ชีวิตไป มันก็จะมีดีมีไม่ดีปนๆกันนั่นแหละ อดทนให้ได้ดีกว่า ผ่านมันไปให้ได้ มองอุปสรรคปัญหาให้เป็นเรื่องเล็ก แล้วเราจะไม่เป็นไร เราจะเข้มแข็ง ถือซะว่าเฮ้ย เรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะ มันมี มันมีที่มาที่ไป มันมีเหตุมีผล เออ มันอาจจะส่งผลให้เราเก่งขึ้น เข้มแข็งขึ้นก็ได้ คนเกิดวันเสาร์เนี่ย อย่าโกรธอาจารย์เลยนะ อาจารย์อ่านตามไพ่ เออ เขาบอกว่าคนเกิดวันเสาร์เนี่ย มันจะมีเรื่องอะไรที่กระทบกระเทือนค่อนข้างเยอะหน่อยในเดือนตุลา มันจะมีเหตุที่มันไม่ได้เกิดจากเรา มันเกิดจากคนอื่นอะไรแบบนี้ด้วยเช่นกัน คนเกิดวันวันเสาร์คล้ายๆวันศุกร์เลย คืออย่าลงทุนอย่าทำอะไร ใครที่คิดจะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรคะ ที่จะลงทุนหุ้นส่วนกับใคร หรือจะเปิดร้าน ทำอะไรใดๆก็ตาม เขาบอกว่าให้ลองศึกษาไปก่อนเนาะ สคริปต์เดือนตุลาไปเลย ถือว่ามีเดือนตุลาอยู่ เออ ก็คือว่าอย่าเพิ่งลงทุน อย่าเพิ่งเอาเงินไปทำอะไร ระวังถูกหลอกออนไลน์ อะไรพวกนี้ด้วยเนาะ แก๊ง คอลเซ็นเตอร์ เดี๋ยวนี้ก็อย่าไปไว้ใจอะไรง่ายๆ มีลิงก์อะไรมา อย่าไปกดไม่มั่นใจโทรเข้าศูนย์เขาก่อน โทร สมมติเป็น เอ ไอ เอส เป็น ดี แท็ก เป็น True เป็น มันยังมีอยู่ไหม เออ เป็นอะไรพวกนี้ก็คือให้โทรกลับไปถามที่เบอร์ เบอร์กลางของเขาก่อน เบอร์ของ call center ก่อนเนาะ อย่าเพิ่งไปเชื่ออะไรใครง่าย หรืออย่าไปหลงทำอะไรง่ายๆ แล้วก็ระวังเรื่องของอุบัติเหตุในเดือนตุลาเนี่ย การขับรถขับลาเนี่ยให้ระวัง มีสิทธิ์ที่จะถูกแบบอยู่ดีๆจอดอยู่ก็โดนชนอยู่ดีๆไปจอดที่ไหนไม่รู้คนเปิดประตูมาชนเราอะไรแบบนี้เออมันอาจจะไม่ได้เป็นอุบัติเหตุรุนแรงก็ได้แต่แค่นั้นแหละแบบรถมีรอยโดยไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรหรืออยู่ดีๆมีคนมาชนท้ายรถเราหรืออยู่ดีๆจอดอยู่ดีๆของใครก็ไม่รู้หล่นปลิวมาใส่รถเราอะไรอย่างงี้เนาะก็ให้ระวังในเรื่องของการจอดรถที่ไหนที่เป็นสุ่มเสี่ยงตามข้างทางอย่างเงี้ยระวังถูกล็อกล้อนะจ๊ะเออเนี่ยมันมันอย่างงี้นะวันเสาร์เนี่ยอย่าเพิ่งไปน้อยใจว่าเฮ้ยทำไมอาจารย์ทักแบบดวงไม่ดีอะไรอย่างนี้นะก็หมายความว่าเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องแค่เล็กๆน้อยๆเช่นเนี่ยมีคนอื่นเปิดมารถเป็นรอยหรือแค่ไปจอดรถริมทางแล้วถูกล็อกล้อคนอื่นไม่โดนอ่ะฉันโดนเฉยอะไรแบบนี้เป็นผู้ถูกเลือกอย่างเงี้ยแค่นั้นเองเออเนี่ยเราแต่ว่าสิ่งที่ป้องกันได้คือระวังอารมณ์ระวังคำพูดระวังการโมโหของเราอย่าตัดสินใจหุนหันพลันแล่นโมโหใครอย่าเพิ่งรีบลาออกไปกลับไปตั้งสติก่อนหยุดตัวเองก่อนแล้วก็กลับไปตั้งสติโกรธใครให้อดทนไว้ก่อนเออบางอย่างก็เลือกอะไรไม่ได้ทนอะไรไม่ได้มีเหตุที่แบบเขาเรียกว่าอะไรเอ่อถ้าคนเกิดวันเสาร์เนี่ยไม่ได้ลาออกจากงานเองก็จะมีคนผู้หลักผู้ใหญ่ลาออกจากงานลาออกอ่ะเขาลาออกหรือเขาถูกสั่งให้ออกหรือเขาเปลี่ยนงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะกระทบกระเทือนเราเหมือนแบบว่าได้เจอข่าวช็อกอ่ะอยู่ดีๆบริษัทปิดก็มีนะ อยู่ดีๆบริษัทแบบประกาศปิดตัวหรือว่าอยู่ได้อีกแค่ไม่กี่เดือนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแจ้งข่าวร้ายให้กับคนในบริษัทคนในออฟฟิศคือมันมีเกณฑ์กระทันหันอะคนวันเสาร์จะตกกระจายนิดนึงในเดือนตุลาอยู่ดีๆก็มีเรื่องให้ตกใจเนี่ยเช่นเหมือนที่บอก ถูกล็อกล้อถูกโกงเงินเขาเรียกว่าอะไรมิจฉาชีพมาหลอกหรือว่าถูกหลอกให้รักอะไรอย่างเงี้ยเออทุกอย่างเลยก็คือเดือนตุลาเนี่ยให้ระวังในทุกๆเรื่องเลยมันจะมีเรื่องเราตกใจเหมือนที่บอกเนี่ยอยู่ดีๆบริษัทประกาศปิดอยู่ดีๆผู้บริหารลาออกอะไรแบบเนี้ยนะเออเขาบอกในเดือนตุลาเนี่ยระวังทะเลาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยในสิ่งที่เราตัดสินใจหรือเราจะมีแฟนผู้ใหญ่ก็ไม่ชอบแฟนเราอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คือบอกแล้วว่าอย่าใจร้อนในเดือนนี้ keyword คือความอย่าใจร้อนแล้วก็อยู่กับมันไปให้ได้แค่เดือนเดียวเองสั้นมากเลยเดือนหน้าเราอาจจะกลายเป็นแบบคนที่โชคดีที่สุดก็ได้เนาะเราอย่าท้อแท้กับกับสิ่งแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆเนาะชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละมันก็มีวันที่ยิ้มวันที่เสียใจวันที่หัวเราะวันที่ร้องไห้เนาะมันก็คือธรรมชาติอะธรรมะคือธรรมชาติเพราะฉะนั้นก็คือเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่ให้ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะขอให้เรามีสติมีปัญญาแล้วเราก็จะไม่ถูกใครหลอกหรือเราก็จะไม่เสียใจกับอะไรง่ายๆเนาะแค่อดทนแค่นั้นเองเนี่ยก็เดี๋ยวบอกทางแก้เคล็ดให้ตอนท้ายคลิปเนาะจะได้ไม่ต้องคิดอะไรกังวลอะไรมากแต่ว่าสิ่งที่เราระวังได้ก็คือบอกแล้วว่าระวังเรื่องอารมณ์อย่าไปทะเลาะกับใครมันจะมีเรื่องมีราวเข้ามาในชีวิตเรานั่นแหละแต่เราต้องมีสติให้มากที่สุดอดทนรอไปก่อนอะไรที่มันยังไม่ได้ในเดือนนี้อย่าเพิ่งรีบไม่ได้อย่าฝืนไม่ไหวอย่าฝืนเออ สมมุติว่าใครอยากซื้อรถคันนี้มากเลย อยู่ดีๆกู้เงินไม่ผ่าน ก็รอก่อนเดือนหน้าจะได้รถคันใหม่ที่เหมาะกับเรามากกว่าก็ได้ ถ้าได้รถคันนี้มาแล้วเราไปฝืนเหมือนมันเราฝืนดวงเราอ่ะ มันก็อาจจะได้รถที่ไม่ดีมา สมมุติมันเป็นรถมือสองอะไรเงี้ย ต่อให้เป็นรถมือหนึ่งก็ช่าง เราดันจะซวยอ่ะไปได้รถที่แบบมันเป็นรถที่ตก คิว ซี พอดีอะไรแบบเนี้ย เออ เพราะฉะนั้นอ่ะ อะไรที่มันยังไม่ใช่ของเราก็อย่าไปดิ้นรนเอามานะ อย่างบางคนเขาบอกว่าเออรถคันนี้ไม่มีแบบเขาเรียกว่าอะไร รถยี่ห้อนี้อย่าใช้เลย เราก็ดื้ออยากได้อะไรแบบเนี้ย เราอาจจะเป็นคนที่ซวยได้รถคันที่มันมีปัญหามาพอดีอะไรเงี้ย คนอื่นใช้อาจจะไม่เป็นไร แต่บอกแล้วว่าด้วยดวงของเราเดือนตุลา มันเป็นดวงของ มันเป็นดวงของการเจอแต่ปัญหาอะไรแบบเนี้ย เออ หรือว่างานอะไรที่คิดว่ามันจะสำเร็จมันจะได้อย่างเงี้ย มันกลับไม่ได้ ถึงบอกว่าเดือนตุลาเนี่ยอยู่แบบตัวเล็กๆเลย อยู่แบบเงียบๆเลย เออ อย่า อย่าเพิ่งไปดิ้นรนทำอะไรละกัน เนี่ยแล้วก็บอกแล้วว่าลงทุนก็มีปัญหา ระวังทะเลาะกับพี่น้อง ใครมีพี่มีน้องมีพ่อมีแม่อยู่บ้านหลังเดียวกันอย่างเงี้ย เขาบอกว่าระวังทะเลาะกัน หรืออยู่ดีๆคนในบ้านไม่สบาย เออ เนี่ย แต่ว่ามันอาจจะไม่หนักก็ได้เนาะ เดี๋ยวบอกวิธีแก้เคล็ดให้แล้วกันนะ เนี่ย หลักๆเลยนะ ละอุบัติเหตุ รถถูกล็อกล้อ เอ่อ ห้ามลงทุน ระวังถูกโกง คนในบ้านไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วย ทะเลาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ กิจการปิด เออ เฮ้ย เยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อย่าท้อ อย่าท้อ ไม่ใช่เป็นแค่เรา เมื่อกี้อ่านมันสู่ก็หนักเหมือนกัน <laughs> แล้วก็มีวันอื่นๆก็โดนเหมือนกัน บอกแล้วว่า เอ่อ ใครเข้ามาฟังอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมอาจารย์ช่องนี้อ่านแต่เรื่องไม่ดี คืออยากจะเตือนให้ทุกคนคอยระวังตัวไง เออ จะได้ไม่ต้องเวลาเกิดอ่านแต่เรื่องดีๆอ่ะ เวลามันดีอยู่แล้วไงเราไม่ต้องรู้ก็ได้ เออ แต่ก็ให้มันเป็นกำลังใจใช่ไหม ว่าแบบเออเนี่ย แต่ว่าเรื่องอื่นมันก็อาจจะมีหลังจากเดือนตุลาไป ก็อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุน แต่ว่าในเดือนตุลานี่อยากให้ระวังแค่นั้นเอง เดือนตุลาเนี่ยมีสติให้มาก มีกำลังใจให้มาก วิธีแก้เคล็ดอย่างหนึ่งนะ ใครที่บ้านรก อาจารย์แนะนำให้จัดบ้านใหม่ ใครที่ห้องเก็บของมีอย่างเงี้ย ก็อยากให้รื้อเก็บห้องเก็บของใหม่ ให้อากาศ ให้อากาศมันถ่ายเท ให้บ้านมันปลอดโปร่งเนาะ จะได้เนี่ยเป็นการแก้เคล็ดอีกอย่างหนึ่ง ฮวงจุ้ยมันคือหลักวิชาธรรมชาติอะ ทำยังไงให้บ้านมันเย็น ทำยังไงให้บ้านมันไม่รกอะไรอย่างเงี้ย ให้บ้านมันไม่อึมครึม ใครที่เปลี่ยนสีผ้าม่านได้ก็เปลี่ยนอย่างเงี้ยเนาะ เออ ก็เป็นการแก้ แก้เคล็ดอีกอย่างหนึ่งแล้วกันนะ เนี่ย แล้วก็สุขภาพก็เป็นเรื่องอุบัติเหตุ เจ็บตัว เจ็บป่วย เออ หัวใจ ความดันของคนในบ้านก็มีปัญหา ใครที่ทุกข์ใจกับเรื่องของความรัก เลิกไม่ได้สักที รู้แหละว่ามันมีปัญหาแบบนี้ แต่ก็เลิกไม่ได้สักที ก็แนะนำให้ลองค่อยๆเดินออกมาดู ไม่ต้องเลิกในทันทีก็ได้เนาะ ลองค่อยๆเดินออกมาดู ถ้าอยู่แล้วเจ็บช้ำน้ำใจ อยู่แล้วมีแต่ปัญหาทั้งการเงิน ทั้งปัญหาของ เอ่อ นอกใจก็นอกใจ ใช้เงินก็เก่ง ช่วยเหลือก็ไม่ช่วย แถมยังพูดให้เจ็บช้ำน้ำใจอย่างเงี้ย แต่ถ้าแบบ โอ้โห มันรักเหลือเกิน ไม่รู้มันติดกรรมอะไรต่อกันอย่างเงี้ย ก็ลองค่อยๆเอาตัวออกห่างออกมาเนาะ เราอย่าไปเอาใจเราไปไว้ที่ใครเลย เรารักตัวเราให้มาก เคารพตัวเองให้มาก แล้วทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะ ส่วนเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาแบบอาจจะไม่เข้าใจเรา หรือว่า เอ่อทะเลาะกับคนในออฟฟิศหรืออะไรก็ตามแต่เราก็มองให้เป็นซะว่ามันก็คือแค่คนอื่นน่ะสุดท้ายแล้วพอเรากลับบ้านเราก็อยู่คนเดียวเหมือนเดิมหรือว่ามันก็ต้องมีช่วงเวลาที่เราอยู่กับตัวเองมากที่สุดอะไรเงี้ยก็อย่าไปแคร์คำพูดใครเลยเออบางทีบางคนแค่แบบทำไมเขาพูดถึงเราแบบนี้อะไรเงี้ยช่างมันเถอะจริงๆเนี่ยเพราะเนี่ยมันมีเหตุเนี่ยพี่น้องแบ่งพรรคแบ่งพวกกันทะเลาะกันอะไรก็ไม่รู้เนี่ยความรักคนโสดคนโสดหรอคนโสดก็แนะนำคุยกับต่างชาติได้เออใครที่คิดแบบเอออยากจะเจอคนต่างประเทศต่างชาติเนี่ยก็ลองคุยได้เนาะแต่ว่าบอกแล้วว่ารอพ้นตุลาไปก่อนเนาะถึงจะดีแต่ว่าถ้าถ้าบอกว่าอยากมีแฟนหาที่ไหนก็แนะนำชาวต่างชาตินั่นแหละเออหรือว่าคนที่อยู่กันคนละทิศคนละทางอยู่ไกลกันไว้ก่อนในนาทีนี้เนาะอย่าไปอยู่ใกล้กันแล้วก็อย่าคิดไปเองนะบางทีคนเกิดวันเสาร์เนี่ยชอบคิดไปเองเหมือนกันนะในเรื่องอะไรที่แบบมันอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นแต่ตัวเราอะกังวลไปก่อนแล้วก็คิดไปเองก่อนหรือว่าชอบเก็บเอาคำพูดของคนอื่นมาใส่ใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็หัดปล่อยวางในตรงนี้ไปบ้างนะชีวิตจะได้มีความสุขมากขึ้นโฟกัสเรื่องการงานดีกว่าขอแค่ว่าอย่าเพิ่งลงทุนอะไรที่เป็นเงินก้อนใหญ่แค่นั้นเองเออรอก่อนคนมีความรักเนี่ยระวังทะเลาะกันด้วยเรื่องของแบบ คำพูดคำจาแรงๆอ่ะเออไม่รู้ทำไมพูดทิ่มแทงกันแล้วก็อย่าแยกบ้านนะใครทะเลาะกันแล้วเป็นคู่เป็นครอบครัวอยู่ด้วยกันอยู่อย่าแยกบ้านนะแบบว่าโอเคเราห่างกันสักพักระวังมันจะได้ห่างกันไปตลอดนะเพราะฉะนั้นนะถ้ายังไม่อยากเลิกกันอ่ะให้อยู่กันไว้ก่อนเพราะเนี่ยบอกเลยว่ามันมีเกณฑ์เลิกลาเออเพราะฉะนั้นถ้าอยากยังรักกันอยู่ก็คือพยายามประคองให้เขาอยู่กับเราให้มากที่สุดอยู่คนละมุมบ้านก็ได้แต่อย่าถึงขั้นแบบลองเก็บของออกจากบ้านระวังมันจะไม่กลับมาอีกเลยนะเออเตือนแล้วนะเนี่ยเออมันจะมีแต่เรื่องสุขเศร้าหรือว่าบางทีก็แค่ป่วยเดือนนี้ระวังไม่สบายแบบป่วยอ่ะป่วยแอดมิดป่วยหนักอย่างนั้นเลยอ่ะอืมก็ให้กำลังใจกันหรือบางคนก็คนรักป่วยอะไรแบบเนี้ยเออเดือนนี้อาจจะแบบเนี่ยภูมิแพ้ป่วยปวดหัวปวดตัวเป็นไข้หวัดอะไรอย่างเงี้ยเออต้องเขาบอกว่าต้องช่วยกันดูแลเยียวยาคนที่เป็นคู่เราลองดูซิว่าเดือนนี้เขาจะไม่สบายหรือเปล่าเนาะเราก็ต้องให้กำลังใจเขาอะ วันเสาร์ไหว้อะไรดีแก้เคล็ดด้วยอะไรดีอาจารย์อ่านมาซะขนาดนี้ขอวิธีด้วย <laughs> เนี่ยเกณฑ์มันแบบ ถูกหลอกถูกโกงเนี่ยเป็นห่วงจริงๆมันมันไม่ใช่โกงแบบอย่างนี้นะมันเหมือนกับว่าชวนลงทุนแล้วมันเจ๊งอ่ะหรือมันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะต่างกับเมื่อกี้อาจารย์อ่านวันศุกร์ใช่ไหมเขาจะโดนโกงแบบซื้อของออนไลน์อย่างเงี้ยแต่ของเราจะเป็นลักษณะที่ใหญ่กว่านั้นอ่ะ เออลงทุนทำบริษัทอะไรแบบนั้นเลยนะอืมแก้ยังไงดีแก้ด้วยคำพูดเขาบอกว่ามีสติให้มากๆแล้วก็พูดแต่เรื่องดีๆคิดแต่เรื่องดีๆมันจะนำพาแต่สิ่งดีๆมาให้ในเดือนนี้บอกว่าให้ตั้งจิตดีๆให้นั่งสมาธิไหว้พระสวดมนต์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยใครไม่เคยทำลองดูสิไม่ได้ว่าให้สวดเยอะแยะนะเช่น นะโมตัสสะก็ได้แล้วก็ <laughs> บูชาพระรัตนตรัยแล้วก็อ่ะ พาหุงมหากาชินบัญชรเอาบทสั้นๆเบาๆพอลองสวดแค่เนี่ยอาทิตย์ละครั้งดูก็ได้ในช่วงเดือนตุลาเนี่ยแก้เคล็ดไปลองดูซิว่าวันพ่งวันพระลองดูปฏิทินซะหน่อยจากเราไม่เคยหยิบมาดูเลย ลองดูแล้วจะดีขึ้นเออ เนี่ยเขาบอกว่าให้ไหว้พระสวดมนต์อยู่กับตัวเองมีสมาธิดู แล้วก็เรื่องของยางรั่วอะไรอย่างนี้นะคนเกิดวันเสาร์ลองดูรถหน่อยเนาะระวังเหยียบตะปูนะเนี่ยไหว้พระสวดมนต์ ไหว้เจ้าที่เจ้าทางของที่บ้านตัวเองนะ ขออีกอย่างเดียวคือไหว้แม่ยานางรถใครมีรถอ่ะหาพวงมาลัยไหว้แม่ยานางรถหน่อยเนาะเดินทางไปไหนให้ปกปักรักษาคุ้มครองขอให้เดินทางปลอดภัยขอให้แคล้วคลาดคือมันอาจจะฟังแล้วงมงายเนาะมันก็งมงายนั่นแหละเพราะว่ามันมองไม่เห็นไงไม่ได้มองเห็นแม่ยานางท่านนะนะแต่ว่ามันเป็นเพื่อความสบายใจอ่ะแค่พวงมาลัยพวงเดียวมันก็ไม่ได้ทำให้มันก็ไม่ได้ทำให้เสียหายอะไรอ่ะเออมันก็เหมือนแบบว่าไหว้ให้เป็นสิริมงคลของตัวเองดอกไม้มันก็หอมดีอะไรแบบเนี้ยเออพอเห็นแล้วก็สดชื่นอย่างเงี้ยนะก็คิดไปซะแบบนั้นก็ได้เนี่ยอาจารย์อยากให้ไหว้แม่ยานางรถเนาะมันมีปัญหาเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับการเดินทางรถมันมีดวงอุบัติเหตุไงเอาเป็นเพื่อความสบายใจของตัวเราเนาะแค่นั้นแหละไหว้แม่ยานางรถสวดมนต์ลองสวดมนต์นั่งสมาธิดูใครทำได้ก็ถวายผลไม้หน่อยอย่างเงี้ยนะถวายผลไม้กับน้ำเปล่าไหว้ฟ้าดินอะไรแบบเนี้ยก็ลองดูแล้วกันเนาะให้หนักกลายไปเป็นเบา แล้วก็ หมดยังอะการงานการเงินการงานการเงินความรักสุขภาพไปหมดแล้วเนาะเอาง่ายๆเดือนเดือนเดือนของตุลาเนี่ยคนเกิดวันเสาร์อะอย่าคิดอะไรเยอะทำใช้ชีวิตให้เป็นปกติแล้วก็แค่ไม่ดิ้นรนหาเรื่องใส่ตัวแค่นั้นเองเอออย่าไปบอกแล้วว่าคนที่มีหนี้มีสินก็พยายามอย่ากู้หนี้เพิ่มเออรอให้มันพ้นจากเดือนนี้ไปก่อนเพราะอาจารย์เห็นบางคนอะเงินก็ไม่ค่อยมีแต่ก็อยากจะกู้เงินมาลงทุนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่เกิดประโยชน์สมมุติเรื่องหน้าที่การงานเหมือนที่บอกว่ารอให้พ้นเดือนตุลาไปก่อนแล้วค่อยทำอะไรงานประจำทำอะไรอยู่ขอให้อยู่แบบนั้นไปก่อนแต่ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นเช่นเหมือนที่บอกบริษัทปิดเจ้านายออกหรืออะไรเงี้ยเราก็ค่อยๆปรับตัวแก้ไขกันไปมีกำลังใจให้มากๆเนาะอาจารย์เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้ตามวาระและเวลาเนาะเหมือนที่บอกอย่าฟังแล้วตกใจนะบางคนมันอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่ก็ได้มันเป็นเรื่องเล็กๆเหมือนอ่ะรอบที่แล้วเนี่ยบ้านอาจารย์เองก็เป็นเนี่ยบอกว่าอย่าเปิดเตาแก๊สทิ้งไว้ก็กระทะไหม้แต่มันไม่ได้มีอะไรเสียหายมันก็คือเป็นแค่กระทะไหม้มันก็คืออาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเออมันเป็นจริงด้วยอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองแล้วมันก็จะผ่านไปเหมือนทุกๆเดือนเออเพราะฉะนั้นน่ะไม่ต้องฟังแล้วเก็บไปเครียดนะมันไม่ได้มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกอาจารย์เชื่อว่าถ้าคนดีมีศีลมีธรรมอ่ะ ทุกอย่างมันจะแบบกลับร้ายกลายไปเป็นดีได้หรือว่าจากที่จะแบบปะทะร้อยมันก็เหลือแค่สิบอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออก็อยากให้มีกำลังใจกันเนาะ อ่ะขอพระแม่อุมาเทวีอวยพรทุกท่านแล้วก็มาเจอกันใหม่ในเดือนพฤศจิกายนสวัสดีค่ะ